ทำบุญเสร็จแล้วแผ่เมตตาให้พ่อแม่ที่ล่วงลับ
คำถามคือ เขาได้รับจริง หรือแค่เราสบายใจ ในพระพุทธศาสนามีคำสอนเรื่องการอุทิศส่วนกุศล คือการตั้งใจแผ่ส่วนบุญให้ผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ล่วงลับ หรือผู้ที่ไม่มีโอกาสทำบุญด้วยตนเอง แต่การส่งต่อบุญไม่ได้เหมือนฝากเงินทางธนาคาร บุญจะส่งถึงได้ต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่าง
1⃣ผู้ให้มีเจตนาอุทิศจริง
2⃣ผู้รับต้องมีจิตรับรู้และเปิดรับ
3⃣ บุญที่ทำต้องเป็นกุศลที่บริสุทธิ์ หากผู้ที่ล่วงลับยังมีภพภูมิรับรู้ บุญนั้นจะส่งผลได้ แต่ถ้าไม่ก็กลายเป็นบุญที่สะสมในใจเราเอง ซึ่งก็ไม่เสียเปล่า พุทธสุภาษิต อทินนังเทนกัมมัง นะปริปูรติ บุญที่ไม่มีผู้รับยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นจงทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ แผ่เมตตาด้วยเจตนาแท้จริง และไม่คาดหวังผลลัพธ์จนกลายเป็นความยึดติด เพราะบุญที่บริสุทธิ์คือสิ่งเดียวที่ไม่เสียเปล่า แม้ไม่มีใครเห็นหรือรับ